ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะ จี เอ็ม ก็ได้แจกจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะครับและวันนี้นะครับพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมของพี่วันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองที่ทุกคนอยากเล่นเองนะครับและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่จะมานะครับเนาะก็คือแบบว่าให้เล่นกิจกรรมฟรีๆจากพี่นะครับเนาะและสอนรับกิจกรรมดีๆจาก จี เอ็ม นะครับเพราะว่า จี เอ็ม ตอนนี้นะครับเนาะแจกไปทุกอันแล้วไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Scar Titan นะครับเนาะฟาร์มาที่แบบว่าโคตรโหดนะครับ เอ็ม หกสิบ นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ เอ็ม พี สี่สิบ ที่แบบว่า skin ในตำนานทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวพี่จะไปสอนรับแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็มีของฟรีอีกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดต่างๆนะครับเนาะก็คลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าจะสอนรับทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมาเคลียร์ข้อสงสัยนะครับที่ทุกคนถามกันในกลุ่มนะครับเนาะว่าอันนู้นรับได้ไหมอันนี้รับได้ไหมอันนั้น จี เอ็ม จะแจกไหมอันนี้ จี เอ็ม จะแจกไหมนะครับก็เดี๋ยวพี่จะมาตอบทั้งหมดแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่ไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเนาะหรือว่าประมาณ ห้าร้อยสิบ เพชรนะครับเนาะพี่ก็แจกแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้เพชรจากพี่นะครับก็ไม่ได้ยากนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับเนาะและสามารถรับได้ทุกคนประมาณนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับถ้าอยากได้ก็อย่าลืมนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่แล้วกันนะครับเนาะและกิจกรรมวันนี้นะครับเนาะก็มีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองให้โหวตนะครับเนาะก็คือเราจะมาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือแบบว่ากิจกรรมตัวแรกนะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมของพี่เองนะครับทุกคนและหมายเลขหนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืน เอ เค Dragon นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืน เอ เค Dragon นะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าอยากได้ skin ปืน เอ เค Dragon นะครับเนาะก็อยู่หมายเลขหนึ่งนะครับวันนี้พี่ให้โหวตนะครับส่วนวันแจกของจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับและสิ้นสุดการโหวตนะครับจะเป็นเที่ยงคืนวันนี้นะครับเนาะและวันพรุ่งนี้จะมีการแจกของเป็นคลิปตอนเช้าให้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin ปืน เอ เค Dragon นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็ต้องโหวตด้วยละกันนะครับเพราะว่าคะแนนนะครับเนาะจะมีสองอย่างนะครับเพราะว่ามีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับไม่แน่อาจจะชอบหมายเลขสองก็ได้นะครับเนาะหมายเลขหนึ่งก็สัปดาห์นี้นะครับเป็นทางด้านของ เอ เค Dragon ขาวนะครับเนาะก็อย่าลืมโหวตกันด้วยละกันนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของหมายเลขสองนะครับสำหรับหมายเลขสองก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือหมายเลขสองนะครับก็เป็นทางด้านของคาตานะสีแดงนะครับหรือว่าคาตานะหิมะนะครับเนาะเรียกได้ว่า หลายๆคนนะครับเนาะก็เรียกร้องมานะครับอยากให้พี่แจกนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าแจกให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็อยู่หมายเลขสองนะครับก็โหวตได้เลยนะครับถ้าไม่ชอบหมายเลขหนึ่งก็โหวตหมายเลขสองนะครับเนาะและวันพรุ่งนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกโค้ดให้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็มีโค้ดเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปวันพรุ่งนี้มีแจกแน่นอนนะครับคลิปนี้พี่จะให้โหวตก่อนละกันนะครับแล้วก็บอกกิจกรรมฟรีๆก่อนละกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมฟรีๆที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับเนาะก็สามารถโหวตได้เลยนะครับและกิจกรรมของเกมนะครับก็คือจะเป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าเตรียมพบกับนะครับน้องงานวัดรางวัลเพียบนะครับเรียกได้ว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับมาก่อนปีใหม่เลยนะครับเนาะก็เริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนเป็นต้นไปนะครับเรียกได้ว่ามาก่อนนะครับเนาะก็คือแบบว่ามาก่อนนะครับเนาะในส่วนของปีใหม่นิดนึงนะครับเนาะก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเนาะแล้วก็ถามว่ากิจกรรมตัวนี้มีอะไรแจกบ้างนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของซุดแจกนะครับเนาะคาตานะนะครับแล้วก็ skin รถแล้วก็ผนึกคิดตันแจกนะครับเนาะแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของผนึกคิดตันทั้งหมดนะครับเนาะย้ำนะครับว่าถ้าคนไหนมีผนึกคิดตันนะครับเนาะเตรียมตัวเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะได้แลกหลายชุดเลยนะครับเนาะเพราะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนระดับตำนานนะครับเนาะมาแจกให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลูกซองสองนัดในตำนานนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ Woodpecker นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะก็คือ ยู เอ็ม พี นะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้พี่จะสอนรับแต่ละอันละกันนะครับหลายคนถามมานะครับเนาะว่า skin ปืนแจกให้ถาวรหรือเปล่านะครับเนาะแล้วก็คาตานะมีแจกจริงหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่จะสรุปให้ดูแล้วกันนะครับส่วนที่แจกจริงนะครับเนาะก็จะมีในส่วนของชุดสีดำตรงนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุด blue นะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้จริงนะครับเนาะคาตานะตัวนี้ก็แจกให้จริงนะครับเนาะแล้วก็สองชุดผู้ชายนี้นะครับเนาะอาจจะแจกให้เป็นวันนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะดูแบบนี้จะง่ายมากกว่านะครับเนาะก็คือของที่แจกให้และได้เป็นวันนะครับเนาะจะอยู่ด้านล่างนะครับทุกคนและของที่แจกให้และได้ถาวรนะครับเนาะจะอยู่ด้านบนนะครับทุกคนก็คือของที่แจกฟรีนะครับจะมีผนึกคิดตันนะครับเนาะแล้วก็จะมีการอัปเดตในส่วนของชุดเซตต่างๆในส่วนผนึกคิดตันนะครับเนาะแล้วก็มี skin ปืน เอ เค สีทองฟรีนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนตัวนี้ฟรีนะครับเนาะก็สามารถรับได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเนาะจนถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุด Blue Master นะครับเนาะก็สามารถรับได้ฟรีในวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของกิจกรรมในเซิร์ฟนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ สาวน้อยตกน้ำนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะมีนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของฟรีๆนะครับเนาะเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนของที่แบบว่าได้ฟรีแต่ไม่ถาวรบ้างนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของชุดปีกนกนะครับเนาะที่ได้แบบไม่ถาวรนะครับคาตานะ skin ปืนนะครับเนาะที่แบบว่าได้แบบไม่ถาวรนะครับเนาะก็ชุดตัวนี้นะครับเนาะเราได้แบบถาวรนะครับก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าสุดจริงนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เท่โคตรสวยเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของการรับโทเค็นตรงนี้นะครับเพื่อไปแลกในส่วนของ skin ปืนฟรีนะครับเนาะหนึ่งวันเราสามารถรับได้ห้าโทเค็นนะครับเนาะก็แสดงว่าหนึ่งวันเราสามารถไปแลก skin ปืนได้ห้า skin นะครับเนาะเพราะว่าหนึ่งโทเค็นนะครับสามารถแลกได้หนึ่ง skin ปืนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มีลูกซองให้เราแลกนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลูกซองในตำนานทุก skin นะครับเนาะก็คือมีแต่อันโหดๆทั้งนั้นนะครับเนาะสำหรับลูกซองนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะตามนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับทุกคนก็มีลูกซองเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของ ยู เอ็ม พี นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามี ยู เอ็ม พี ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ ยู เอ็ม พี นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีทางด้านของ เอ ดับเบิลยู นะครับเนาะก็ เอ ดับเบิลยู ในตำนานเลยนะครับเนาะก็มีแต่ skin แรงๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน เพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับก็สามารถแลกได้นะครับแต่ไม่ถาวรนะครับย้ำนะครับว่าไม่ถาวรนะครับเนาะจะได้แค่เป็นวันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานี่เลยนะครับอยากให้ทุกคนลองเล่นในส่วนของ skin ปืนสกาไททันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่ชอบจัดๆเลยนะครับเนาะลองดูละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าเล่นง่ายๆนะครับเนาะแล้วก็ดึงหัวขึ้นดีมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ พี เก้าสิบ นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สุดจริงนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของซุดนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับเนาะก็เป็นการ login แต่ละวันไปเรื่อยๆนะครับเนาะจนกว่าจะถึงแบบว่าสุดนะครับเนาะแล้วก็มีการทำภารกิจต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับเนาะรวมทั้งหมดก็มีการ login นะครับเนาะประมาณ สิบ วันเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับเนาะมีให้เราเล่นเยอะมากๆนะครับเนาะและสำหรับกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะหลายคนถามพี่มานะครับเนาะว่าซุดเลดไลท์เข้ามาแล้วพี่นะครับเนาะพี่ได้สุ่มหรือเปล่านะครับสำหรับรหัสหลักพี่มีแล้วนะครับเนาะส่วนรหัสรองยังไม่มีนะครับเนาะถามว่าสุ่มหมดเท่าไหร่นะครับประมาณ สองพันแปดร้อย เพชรนะครับเนาะจะได้นะครับเนาะในส่วนของซุดเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าซุดเดียวจะได้นะครับเนาะมีประมาณ สองพันแปดร้อย เพชรนะครับเรียกได้ว่าเกือบได้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับซุดนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็อยากได้นะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับในส่วนของซุดเลนไลท์นะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปพี่นะครับเนาะก็มีกิจกรรมประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคน และพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับก็เป็นทางด้านของคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าคลิปตอนเย็นวันนี้นะครับก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับเนาะก็เตรียมดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย